คือต้องไปยังไงคะเนี่ย นี่แม่จอดรถขวางนี่สิแม่ต้องไปได้ไงนี่ คือ อันนี้ทางหลวงไหมคะ ต้องไปยังไงคะ คือต้องไปทางไหนคะ อันนี้ทางหลวงนะคะ อันนี้ทางหลวงค่ะ จอดรถอย่างนี้ได้เหรอคะ งงมาก ถ้าคนอื่นมาเกิดอุบัติเหตุทำยังไงคะกลวยไม่มีอะไรไม่มีสัญญาณบอกไม่มี ทำยังไงคะ ทำยังไงคะ